อีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญกันด้วย นั่นก็คือมีรายงานข่าวจาก ทำเนียบรัฐบาลนะครับว่าการประชุมครม.ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้จะมีการแต่งตั้งข้าราชการทางการเมืองเนี่ยหลายตำแหน่ง ชื่อที่มาแรงอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณจักรภพ เพ็ญแข อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จะเข้ามาเป็นโฆษกรัฐบาลหรือว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะไหนๆก็ไหนๆละถ้าข่าวออกมาแรงขนาดนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณจักรภพและรวมไปถึงเรื่องเงินหมื่นด้วยนะฮะตอนนี้คุณจักรภพพร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณจักรภพครับ
สวัสดีครับ
ครับไปมายังไงครับมีชื่อมาเป็นโฆษกรัฐบาลรอบนี้ครับ
งงอยู่เหมือนกัน แต่ผมลำดับเรื่องให้ฟังแล้วกันนะครับคือเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับเป็นระดับ
ครับ
เรียกว่าระดับประธานสภานะนะ
ครับ
ท่านได้ ทาบทามว่าถ้าผมจะรับตำแหน่งซึ่งต่ำกว่าที่เคยเป็นคือรัฐมนตรีเนี่ย
อืม ครับ
จะ คิดอะไรไหมจะรับได้ไหม ผมก็บอกว่าตอนนี้รัฐบาลกำลัง ต้องทำงานเร็ว นะครับเพื่อจะให้ได้เสียงจากประชาชนกลับคืนมาเราตามหลังอยู่
ครับ
เพราะนั้นมีอะไรก็ตามเนี่ยผมยินดีทั้งที่ความจริงใจเนี่ยก็คืออยากจะเว้นระยะให้มันสักปีนึงหลังจากเรากลับมาจากลี้ภัยตั้งนานเพื่อให้ทุกคนมีความสบายใจแต่พอต่อไปแล้วก็มันก็เป็นข่าวเรื่อยมาครับผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมก็รอดูผลแล้วกันเป็นก็เป็นไม่เป็นก็ไม่เป็น
ครับสรุปคือพร้อมทำถูกไหมพร้อมทำหน้าที่โฆษกรัฐบาล
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อมก็เอาไม้ม็อบมาให้ก็กวาดถูไป
<laughs> โอ้โหอันนี้อันนี้คือด้วยทักษะไงคุณคุณจักรภพทุกคนรู้ฝีไม้ลายมือดีอยู่แล้วทักษะการสื่อสารการ พูดคุยอะไรแบบนี้นะแล้วแล้ว
ผม
ครับ
ผมคิดว่าเรามีโทษนะครับผมคิดว่าเรามีข้อมูลที่เราควรจะให้กับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศอีกหลายเรื่อง
ครับ
อย่างการประชุมคณะรัฐมนตรีแต่ละครั้งเนี่ย คนทั่วไปไม่เคยรู้นะว่าประชุมครั้งหนึ่งมีเรื่อง ยี่สิบสามสิบ เรื่องนะ
อืม
ที่มีมติแต่เวลามาแถลงกันเนี่ยมันเหลือห้าเรื่องหกเรื่องยังไงไม่รู้
ครับ
มันยังมีเรื่องอีกเยอะซึ่งสามารถจะทำให้คนเกิดความ เข้าใจเกิดความรู้สึกว่ามันมีอะไรก้าวหน้าในบ้านเมืองในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยครับที่อยากจะไปทำเพิ่ม
ครับโอ้โหพร้อมพร้อมทำงานแล้ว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 มองมอง สื่อทุกวันนี้การแถลงข่าวที่ประชุมครม.มันน่าเบื่อนะทุกวันนี้คนติดตามมีโซเชียลมีเดียมีสื่อใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคุณจักรภพมองก็จะมาทำงานตรงนี้ยังไงครับ
ผม ผมกลับว่ามันน่าตื่นเต้นกว่าเดิมสิบเท่า
เนอะฮะ
คือมันมีคนที่อุตส่าห์ไปทำเอาเลทไว้ให้เราอยากได้สั้นบ้างยาวบ้างอยากได้เดี๋ยวนี้อยากได้ตอนเย็นมันเหมาะสมกับปริมาณและคุณภาพของสารที่เรามี
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมีเอาเลทน้อยเราก็รอจนการประชุมเสร็จแล้วออกมาแถลง ผมตั้งใจว่าถ้าเกิดผมไปแนะนำหรือว่าใครก็ตามมาทำผมเองหรือใครก็ตามผมจะบอกว่าไม่ต้องรอเสร็จหรอกประชุมสองเรื่องมาแถลงเลย
อืมครับ
สามเรื่องออกมาเลยใช้ประโยชน์จากฐานสื่อมวลชนที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและทำให้การสื่อสารมันผมว่ามันว่องไวขึ้นใจผมนะ
ครับ ครับครับเอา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 ลองงานงานแรกเลยเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นเนี่ยที่รัฐบาลพยายามที่จะได้คะแนนความนิยมจากประชาชนณตอนนี้คุณจักรภพจะสื่อสารออกไปยังไงครับ
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต้องการชาร์ตอันเดียว
ยังไงฮะ
ชาร์ตอันเดียวที่บอกว่าตกลงได้เงินเมื่อไหร่
อืม
แล้วได้ด้วยวิธีไหนแล้วก็ทำโปรแกรมนั้นย้อนกลับมาเป็นเหมือนกับโรดแมพแผ่นเดียวพอไม่ต้องพูดกันเยอะ
ครับอืม
นั่นแหละครับทุกคนก็จะวางแผนชีวิตตัวเองได้
อืมคือประชาชนอยากรู้ว่าเงินจะเข้าวันไหนที่เขาบอกว่ากี่โมงอย่างนี้ใช่ไหมคุณจักรภพ
คือกี่โมงคือคนเขาเบื่อกันแล้วว่ามันเริ่มมายังไงมันเบี้ยวไปยังไงเข้าใจผิดยังไงมันพูดร้อยหนละ
ครับ
ตอนนี้มาถึงขั้นนี้แล้วก็คือว่าสุดท้ายจะลงเอยยังไงแล้วเขาจะได้อะไรเมื่อไหร่
ครับ
มีแค่สองคำถาม
อืมแต่รัฐบาลเองก็ให้เหตุผลว่าต้องรอแถลงนโยบายก่อนสมัยนี้มันต้องรออย่างนั้นไหมฮะการจะมาสื่อสารกับประชาชน
อันนี้รอนิดนึงมันก็ไม่เสียหายครับเพราะมันไม่กี่วันระหว่างนี้เราก็ถามตัวเองกับพวกกันเองให้แน่นอนแล้วกันว่าไม่มีอะไรหลุดอะไรรั่วเราพูดตามนี้ได้นะเตรียมชาติอันเนี้ยใช้เวลาพอดีกับแถลงนโยบายแหละ
ครับครับแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าให้รอฟังการแถลงนโยบายโอ้โหแต่คุณภูมิธรรมเนี่ยพูดไปไกลแล้วนะครับถึงคนอีกสามสิบล้านคนที่จะแจกเงินเป็นสองงวดตรงนี้มันจะสร้างความสับสนไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นการเป็นการเตรียมหรืออุ่นเครื่องเพราะไม่ว่าใครจะแถลงอย่างไรก็ตามสุดท้ายถ้อยคำจากปากนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือของจริง
ครับ
นะครับระหว่างนี้จะมีการปล่อยบอลลูนมั่ง
อืม
โยนหินถามทางบ้างอะไรบ้างแต่ท่านนายกแถลงปั๊บมันกลายเป็นสัญญาประชาคม
ครับ
เราก็ยึดอันนั้น
ครับ อืมอืมอ่ะชัดเจนดูจากน้ำเสียงแล้วก็เนื้อหาที่ให้สัมภาษณ์วันนี้พร้อมแน่ๆมาเป็นโฆษกรัฐบาลนะคุณจักรภพครับ ครับ
ก็ถ้าเขาตั้งก็เป็น
ครับผมโอเคชัดเจนครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเนี่ยเราก็ถามมาแบบเนื้อๆเลยไม่น้ำบอกว่ามีคนมาคุยไหมมีนะแล้วพร้อมไหมพร้อม แล้วก็มองว่าเป็นงานที่ท้าทายกับการที่ต้องอยู่กับสื่อมวลชนยุคใหม่นะ ยุคใหม่ แล้วคุณจักรภพเองก็เคยเป็นสื่อสารมวลชนมาก่อนด้วยนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราต้องต้องต้องรอฟังแล้วก็แกก็พูดขึ้นมาชัดเลยนะรองานแรกก็คือไหนจะแถลงเรื่องเงินหมื่นยังไงคุณจักรภพบอกมันมีอยู่ชาติเดียวแหละไม่ต้องพูดน้ำมันจะผ่านอะไรมาก็ตามแต่แต่วันนี้สิ่งที่ประชาชนเขาอยากรู้ที่สุดคุณผู้ชมเห็นตรงกับคุณจักรภพไหมนั่นก็คือ เงินจะเข้ามาช่องทางไหน จะเข้าบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมเพย์อะไรก็ตามแต่เอาว่าให้ชัดสิว่าให้ชัดแล้วก็สองจะเข้าวันไหน อยากรู้แค่สองสามอย่างนี้จริงหรือไม่จริงคุณผู้ชมคิดว่า